กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 68 ครั้งที่ 48 ตอนที่ 2 บทที่ 8 บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, yampicchaṃ appayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, sañcicca santharitvā dukkhaṃ. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāya vedanāya asesatanirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ ทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาทิญาณังอุทาทิปัญญาอุทาทิวิชชาอุทาทิอโลโกอุทาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาทิญาณังอุทาทิปัญญาอุทาทิวิชชาอุทาทิอโลโกอุทาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจันติมาเนวิตเตสเย ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาทิญาณังอุทาทิปัญญา อุทาทิวิชชาอุทาทิโลโกอุทาทิตังสังกัมมโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาทิญาณังอุทาทิปัญญาอุทาทิวิชชาอุทาทิอาโลโกอุทาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง ตังโข ภาราลิทังทิตังโขปนิทังทักขุงขังสมุทัยจาญาณังอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกทิตังโขปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังวายันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาวิชาอุทาปฏิโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขังนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาวิชาอุทาปฏิโลโกอุทาทิตังโขปานิทังทุกขังอริโรโธอริยสัจจันติยันอันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาญาณังปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาทิตังโขอุทาปฏิ อิ ทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันตันจติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุ จักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาทิปัญญาอุทาวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิอิทังทุกขังนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวะเวตันปันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาทิญาณังอุทาทิปัญญาอุทาทิวิชาอุทาทิอโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสเตสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาทิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาทิยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาสกายยังยถาภูนังญาณทัสสนังนาวิสุสตังโหติ เนวะตวังภกิเวเตตเถวเกโลเกสมเกตธรรมเกตมธรรมามิยังมาชายะสเทวานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิสัมพุทธาปัจจตสิงยโตยะโข จะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตทวสกานังยถาภูนังญาณทัสสนังสุวิสุทังโหติอัตถาตาภิกขเว สาเทวเกโลเกตมเกตมมเกตนาบามานิยายถาวราสมานุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจยสิง ญาณาจะปมาปนาเมรัตนังอุปาทิอุปาเมวิมุตติอายามันติราชาติทันติธานิทุปัสสะวิโอติธรรมจโวตภควาตามนาตาวัคกิยาภิกขุภวโตปาติตังอนิพันธุอนิสจาปนาเวยกาลานาติ อาจามเนยสโมโครัญญสาวิยสังวิสามาลังปมะตะกุงอวาทิยวิจิยตุมังจยังมัมมังอภันตังนิโรธมามติภวติเจยภควตาธรรมาจเกนุเมเทวาตตานุตาเวสุงเอตัมภควตาปรันตยังอิติปเนวิกาเยอนัตลังธรรมจักกังภวติตังอราปติยังธรรมาเนเว ปามาเนนะเทวะเมนะวามาเลนะวาบมุนาวาเกนะติวาโลกัสมิงกุมมีเทวาตตวาตตวาอาราธิกาเทวาตตนุมาเวสุงตตุมาอาธิกานังเทวนังตตุวาตติถาเทวาตตุตนาเวสุงตวาติฐานัง เทวนังตตุวายามาเทวาตตนุนาเวสุงยามนังเทวนังตตุวาตุติตาเทวาตตนุนาเวสุงตุติตานังเทวนังตตุวานิมาลติเทวาตตนุวาเวสุงนิมานาลาตินังเทวนังตตุวาปลานิมิตตติเทวาตตนุนาเวสุงปลานิมิตตตวาติวนัง เทวาตตุวาวามายิกาเทวาตตุนาเวสุงเอตัมภควตาปราติยังอิตปะกเนวิกาเยอนุตตรังสมัจกังวติตังอปะตังสมา อเนนาเลนะ บามานุนิวาเกหิโรตติติวะเตนะกเนนะไตนะมุเตยาวะพัมมโลกาตโตกภุกันตันติยัญจะทะหติโลกาธาตุสัมกัมปีสัมมกัมปิสัมปเวทิอปามโนจะโอลาโลโอบาโสโลเกปตุลโหสีอวิกตเมวะเทวนังเทวานุภาวะอัตโขภควาอุทานังอุทาเนติอัญญาติวัตโพโคอัญโยอัญญาติวัตโคโกทัญโยติอีหังอายาสโมโกทัญญันจะอายาโกทัญโยเทวาวนามานังอโหสีติ